เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม weaklegacy ทู นั่นเองนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าห่างหายกันไปหลายวันเลยเป็นอาทิตย์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะ ตัวเกมนะครับมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เออ ได้ทำการ rework เจ้าตัวปราณหมอกของเราอ่าแบบว่าตามข่าวลือที่ได้ยินไว้เลยนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยน่าเสียดายที่ผมไม่ได้ทำอ่าปราณหมอกตอนแรกเอาไว้นะครับ เออเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวเจ้าตัวปราณหมอกที่ถูก rework มาใหม่แล้วกันนะครับ เออ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะโอเค เมื่ออยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
強くなれる理由をした。僕を連れて進め。どうしたって絆に今も止まれない今も誰かもために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องขอพูดตามตรงว่าแอบสังเกตมาสักพักแล้ว ยู ไอ เขาสวยขึ้นหรือเปล่านะครับ เออ นี่เลยเขาได้ทำการปรับเจ้าตัว ยู ไอ มาใหม่นะ แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้อัปเดต map เข้ามาใหม่ คือตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีครับ ตัวเกมกำลังเป็นที่นิยม ตัวแอดมินเนี่ยเขาก็ขยันกันเป็นพิเศษเลย ทั้ง rework ทั้งจะทำพลังใหม่ ทั้งจะปรับ map ใหม่ ปรับกราฟิก เออโหเยอะแยะวุ่นวายไปหมดเลยนะ เออ ที่ผมหายไปนี่ก็พูดตามตรงนะครับ เบื่อ <laughs> รออัปเดตอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตัว ยู ไอ ใหม่นะครับ ของเราตรงนี้ก็เป็น stat นะปาร์ตี้นี่เลย back to menu มีแล้วนะครับ กลับไปหน้าเมนูเกมได้แล้ว setting แล้วก็อันนี้ inventory เรานะ โอ้โหทำมาใหม่ สวยขึ้นเยอะ น่าเล่นเลยอะ่ะแหมไม่อยากจะพูดคำนี้แต่คิดถึง Blox Fruits เลยฮะ <laughs> คิดถึงเลยนะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว ยู ไอ ใหม่นะฮะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องหลักกันดีกว่า วันนี้ก็หลักๆอย่างที่ทราบกันดีนะครับ เจ้าตัวปราณหมอกของเราถูก rework นะ มันยังไม่ใช่ วี ทู แอบน่าเสียดายไปนิดหนึ่งนะคิดว่าเออจะมาเป็น วี ทู แต่เป็นไปได้ว่าอนาคต วี ทู แม่งก็จะโหดกว่านี้ขึ้นไปอีกไง อันนี้คือจะให้ดู วี หนึ่ง นะปัจจุบันก่อนที่ถูก rework มาผมแอบไปเล่นมาแล้วบอกเลยว่าเวอร์มาก เท่มาก เออ นะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะ น้องเฮิร์ทนี่กับตจวกับครอบครัวนะ เออ ผมก็โซโล่เดี่ยว แต่ว่ายืม ไอ ดี น้องมานะครับ เพราะว่าโหไม่ได้ว่างฟาร์มไม่ได้ว่างเล่นแล้วช่วงนี้งานเยอะนะอ่ะเอาเป็นว่าผมจะ test กับเจ้าตัวบอสโทกิโตะนะครับ เลือด สิบสอง เค มาดูกันว่า แซด เอ็กซ์ ซี วี บี เนี่ยเลือด สิบสอง เค จะรับไหวไหมนะ เออ ถ้าเกิด ปิดบอสได้ในบรรดา skill ทั้งหมดเนี่ยผมถือว่า damage ค่อนข้างโอเคนะสำหรับเจ้าตัว วี หนึ่ง นะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ตัว Z นะครับ โอ้กูโดนบอสเล่นก่อนละ ปึ๊บ โอ้ย เป็นการลากไปฮะ damage ราวๆเกือบเกือบสามพันนะเพราะเมื่อกี้ผมตีสดเข้าไปด้วย นะครับ ตัว X อ่าตัว X เหมือนจะไม่แรงตัว X ไม่แรงครับไม่แรง ตัว C โอ้ตัว C แอบ แอบอะไรดีอะ แอบทุเรศอะมึงมึงทำมาทำไมเนี่ยแค่เนี้ย <laughs> ตัว V อะ ขอดูตัว V หน่อย เอ้ย V ทำดี งั้นเดี๋ยวขอดูตัว B แบบเพียวๆเลยแล้วกันนะตรงนี้ผมไปค้นคว้าข้อมูลมาแล้วนะครับต้องลากไปใช้บนอากาศนะไม่งั้นใช้บนพื้นนี่โอกาสโดนติดลบเลยนะจะแทบไม่โดนเลยแหละนะ แล้วมึงมีตัวตนไหมเนี่ย มาดูกัน นี่เลยอ่าเห็นยังมันจะมีจังหวะง้างนะครับ วิแต่เท่ว่ะ โอ้โห โคตรจะเท่ ไอ้บ้าวิ damage ก็ราวๆห้าหกพันได้อยู่นะสำหรับตัว B ของเขานะเอ้ยผมว่า โอเคเลยนะ เออทำดีเลยทำดีเลย นะครับมา เดี๋ยวนี้ผมเพิ่มเติมให้อีกนิดนะครับตัว B เนี่ยเขาได้ทำการ ปรับให้มีสองโหมดด้วยในกรณีที่เราฟันวืดฟันไม่โดนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใช้ดูก่อนนี่แหละจะเป็นแบบนี้ นี่เป็นม่านหมอกนะครับแต่ว่า damage ค่อนข้างจัดเลยนะ เออ ไม่รู้อะ แต่อยู่นานอยู่ สี่พันแล้วอะ นี่โดนขนาดมอนกันด้วยนะ โห เอาเป็นว่า ผมคิดว่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ bug เหรอ เฮ้ย bug อยู่ตลอดไปเหรอจริงป่ะ ไอ้เหี้ย <laughs> กูบอกเลยโอ้ไม่ไม่ไม่ตลอดไปโอ้แต่อยู่นาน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 มากอะผมว่านะเป็นหมื่นได้อยู่ damage อะถ้าไหลๆเลยอะ อุ้ย อย่างนี้ผมเห็นช่องทางการฟาร์ม raid แล้วอะ เออเอ้ยช่องทางการฟาร์ม dungeon ตรงนู้นน่ะที่ผมบอกว่าจะทำคลิปสอน เอ เอฟ เค อ่ะโอ้โหนี่ไง ผมว่าผมคงไม่ต้องไปทำให้ดูละทุกคนน่าจะมีภาพในหัวแล้วไหม นะล่อไปยืนที่สูงๆแคบๆหน่อยเปิดตัว B ให้มอนเดินอยู่ใต้ตีนแค่นั้นคือจบปะ จบไหม มันจะมี damage ไหมวะ อยากรู้เหมือนกันนะเอาจริง นะครับตรงนี้บอสมีเลือดอยู่ที่ สามหมื่นนะครับเหลือเท่าไหร่ก็หักลบเอานะมาเริ่มเลยกันนะขอไปแบบเร็วๆเลยนะครับมาสาม สอง หนึ่งเริ่ม ป้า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  X V B เอาละ V เอาเรื่องนะ มา ฟ้าบเข้าให้ ตี โอ้ยจริงๆผม Z กับ X วนได้นะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะบอกว่าไงดีนี่คือ ปานที่สามารถ ulti ไปแล้วอ่ะหรือว่ากดกดตัว B ไปแล้วก็คือปกปกติคือตัว skill สุดท้ายเนี่ยตัว B เนี่ยผมขอเรียกท่าไม้ตายแล้วกันนะเวลาเรากดไม่ว่าจะเป็นของปานหรือมนต์อสูรอื่นๆเนี่ย มันแทบจะบังคับ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าจะให้มอนกระเด็นไปไกลให้มอนหลุด เออเพื่อไม่ต้องโดน combo ต่อหรือว่าคนก็แล้วแต่เลยแต่นี่เป็นปราณปราณเดียวเลยหรือว่าเป็นพลังเดียวเลยหรือเปล่านะครับที่กดตัว B ไปแล้ว ถ้าใครสังเกตมอนจะหล่นอยู่ตรงหน้าให้เราสามารถ combo วนได้ต่อซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าในกรณีตรงนี้ถ้าเกิดผมนะครับเล่นกดตีแบบว่าตีอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่เว้นช่องไฟนานๆเพื่ออ่าลดการ cooldown ของ skill แต่ละอันให้มันมาเชื่อมมาต่อกันได้นี่ผมยังไม่ได้ลงไปหมัดเลยนะ นี่คือเอาแค่ skill pure ๆหุ้ย ปรับมาใหม่ค่อนข้างโหดเอาเรื่องเลยนะครับเฮ้ยผมว่าเก่งว่ะอุ้ยเก่งเก่งมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟาร์มอน combo หรือเป็นเรื่อง พี พี ผมมองว่าตัวนี้ เอาเรื่อง damage อย่าไปเทียบกับวาลี วี สอง นะผมขอยกอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดจะเทียบเรื่อง damage ไม่มีใครสู้วาลี วี สอง ได้แต่จะพูดถึงเรื่องการ combo การเล่นสนุกโอ้ผมว่า ไอหมอก V ไอไอหมอก rework มานี่เป็นที่น่าจับตามองมากพอสมควรนะเพราะว่าอะไรฮะ Z เขาเล่นง่ายครับนี่เลย นี่ครับเขา warp ไปให้ เห็นป่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ warp ไปแล้วฟันให้แล้วยืนนิ่งเลยเหรอ อุ้ย มีแบบนั้นด้วยเหรอ ตัว X อ่ะ อ่าตัว X แค่ฟันรัวนะไม่มีอะไรโอเค ตัว C ก็ พุ่ง อันนี้คือ break guard ได้ด้วย นะแล้วสุดท้ายตัว V คือเนี่ยใช้ warp ได้ด้วยครับเห็นป่ะ คือแบบมีแต่ท่าจับที่เล่นง่ายๆทั้งนั้นเลยฮะ ไหนดูตัว Z อีกที ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องประชิดเลยนี่ นี่ครับ warp มาให้เลยเห็นป่ะ อุ้ยผมว่าเก่งฮะเก่งมากเลยตัวนี้ นะครับอ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย